วันนี้จะมาให้ความรู้ เรื่อง Roast Level ที่อยู่ในบนหน้าซอง แล้วก็ให้จะได้เลือก character กาแฟให้ถูก กับความต้องการด้วยนะครับ การแยกเลเวลนะครับผม การแยกเลเวลก็จะมีเลเวลหลักก็คือ Light Roast Medium Roast แล้วก็ Dark Roast นะครับผม ส่วนใหญ่ก็ จะมีเพิ่มอีกก็คือจะเป็น Light Roast and ตัวนี้นะครับอยู่อยู่กลางระหว่างอ่อนกับกลางนะครับ ก็คือ Medium Light นะครับ จาก Medium Light ขึ้นมากลาง กลางขึ้นมา Dark ก็คือ Medium Dark นะครับผมสองตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางนะครับผม character ตัวนี้นะครับผมของ Light Roast นะครับผมจะมีความเป็นผลไม้ มีความเปรี้ยวหวานในตัวของของมันเองนะครับผม ตัวนี้จะได้ธรรมชาติที่สุดนะครับผม ถ้าตัวนี้ก็วัยรุ่นชอบหรือว่ากระแสตัวนี้คือการนำมันนำมา drip นะครับผมสามารถทำ moka pot แล้วก็ทำ cold brew ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม สีก็จะต่างกันนะครับผม Light roast นี่ก็สามารถทำได้ทั้งฟิลเตอร์แล้วก็ทำได้ทั้งเอสเปรสโซ่นะครับ แต่ถ้าเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะออกไปทางเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวนำก่อนนะครับผม แต่ก็สามารถจะไปใส่ในนมได้หรือว่าตัวนี้ หลายท่านก็สามารถไปทำอเมริกาโน่โดยที่ไม่ใส่น้ำตาลชอบแบบกลิ่นออกเปรี้ยวๆนะครับผม ได้ fruity จ๋าเลยอร่อย ตัวนี้ได้จะได้ความสดชื่นมากนะครับผม จากตัวนี้คั่วกลางนะครับผมคั่วกลางตัวนี้ เมนูที่สามารถทำได้ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันฟิลเตอร์ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะได้หนักไปทาง body อาจจะติดช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้ไปนิดหนึ่งนะครับผม คือ character ตัวนี้จะได้เรื่องความเป็นโกโก้เพิ่มขึ้นมานะครับผมทำใส่เมนูนมก็จะออกไปทางโกโก้นะครับผมพวกนี้จะได้เกี่ยวกับ รสชาติไปทางผลโกโก้นะครับเมล็ดโกโก้นั่นเองนะครับผม นี่ แต่ยังคงความเป็น bittersweet อยู่นะครับผมยังมีความความความหวานอยู่นะครับ และจะมีความเปรี้ยวปลายในตัวของมันอยู่ ไม่ถึงกับ ทึบไปทาง dark roast นะครับผม ตัวนี้แนะนำทำเมนูเอสเปรสโซ่นะครับเอสเปรสโซ่นี่จะจะได้ความกลมมากกว่านะครับ จะได้ balance นะครับ มีเปรี้ยวหวานพอดีได้ ความหอมของโกโก้นะครับผม ตัวนี้หลักๆก็จะเป็นพวกกาแฟนมเกี่ยวกับเอสเปรสโซ่เย็นพวกนี้ครับ ตัวนี้จะมันจะไม่สู้นมถึงขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าทำลาเต้ไม่ใส่น้ำตาลนี่อร่อยเลย ตัวนี้นะครับผมแนะนำแต่ว่ายังคง drip ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม drip ได้นะครับผม แล้วตัวนี้ Dark Roast Dark Roast นี่ แนะนำเลยส่วนใหญ่ ทำ French press moka pot แล้วก็เครื่องแอดเครื่อง machine นะครับทำเครื่อง machine นะครับตัวนี้สู้นมนะครับทำเอสเอสเย็นได้อเมริกาโน่ ใส่น้ำตาลใส่หลับพวกนี้ครับผมตัวนี้ตัวนี้จะได้เป็นใบนางโทนหนักกว่านี้ตัวนี้จะเป็นโกโก้ใช่ไหมครับตัวนี้จะมาเป็น dark chocolate นะครับตัวนี้จะออกไปทาง dark chocolate แต่คั่ว ในโรงคั่วผมเนี่ยคั่ว dark ของผมเนี่ย จะไม่หนักไปทางขมมากนะครับยังจะติดความชุ่มฉ่ำในการมีความหวาน และหอมคาราเมลอยู่นะครับไม่หนักออกจากเขาคาราเมลไปไหม้เลยนี่ ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าไปรับประทานอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งมันเสียดาย อรรถรสในการดื่มนะครับเพราะว่าขมขมติดคอมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมฮะดื่มไปแล้วยังได้ความหวานอยู่ติดคออยู่นะครับผมแต่ว่าความเปรี้ยวน้อยลงนะครับ dark roast เนี่ย น้อยสุดแล้วนะครับ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวแนะนำตัวนี้นะครับไม่ชอบเปรี้ยวนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีตาม หน้าฉลากเลยว่าจะบอกเลยนะครับว่า medium roast นี่ครับได้ รสชาติของผลโกโก้ ได้ความ mellow ได้ความกลมกล่อมนะครับผม bitter sweet ยังได้ความหวานอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็น light roast นี่เลยมันจะมาเลยครับผมนี่ไงฮะ ตรงนี้ จะได้ผลเชอร์รี่ใช่ไหมครับได้ grape นี่ครับผมเนี่ยมันจะได้ความเป็น fruity นะครับผม อย่างตัวนี้ ตัวนี้ขุนแต่แม่แจ่มถ้าตัวนี้ เห็นไหมฮะยังได้ honey almond อยู่ตัวนี้ยังยังได้เป็นช็อกโกแลต จริงๆแล้วตัวนี้น่าจะเป็น medium light แล้วนะครับ medium เอ่อ medium light นะครับผมพอ medium light มันจะออกไปทางโทนถั่วเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า จาก light light roast เดี๋ยวนี้มันจะเป็นผลไม้เพิ่มขึ้นมา จะเป็นผลโกโก้พอผลโกโก้โมมันจะมีความใกล้เคียงขึ้นมาก็จะมีอัลมอนด์เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมีความเป็นถั่วใส่นมมันจะกลมกล่อมขึ้นมาทันทีนะครับผมจะได้ความนัว balance ได้ดีมากเลยนะครับผม คลิปนี้ผมว่า พี่ๆน่าจะได้ความรู้ นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับมือใหม่นะครับที่กำลังเข้ามาในสู่วงการกาแฟนะครับ เพื่อได้รู้ความรู้พื้นฐาน ไม่ได้เจาะลึกถึงขั้นหรือจะเป็น professional นะครับตัวนี้เราสามารถไปเลือก character ที่ลูกค้าทุกๆท่านอยากได้กาแฟที่ตัวเองอยากได้แบบ เวลาซื้อของออนไลน์เนาะเราก็อยากจะให้ลูกค้ามีความรู้ในการเลือกสรรกาแฟที่ตัวเองชอบนะครับผมบางทีอาจจะเห็นเห็นกระแสคนนี้สั่งเยอะแต่ว่า พี่ๆอาจจะไม่ชอบ ความเปรี้ยวก็ได้อาจจะ ถ้า เคยดื่มกาแฟดำอย่างเงี้ยครับผมจะไปตัวนี้มันเปรี้ยวเกินนะครับผมสั่งมาก็เสียความรู้สึกใช่ไหมฮะก็อยากให้ตัวนี้ได้เป็นเป็น ประสบการณ์และความรู้ ในเรื่องของการเลือกซื้อกาแฟได้นะครับผม